สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มาแอบดูหนุ่มๆทำบ้านไทยบ้านนอกนะคะ
เอาเปิดดู ฮัลโหล
มีใครมั่งโอ้โห
อยู่ไทยบ้านนอก
มีไทยบ้านนอกแล้วก็มีหนุ่มอ้อมีช่างดำนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แจ๋วแจ๋ว
โอ้โหแจ๋วเลยนะคะ
ฮัลโหลทักทายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหช่างใหญ่ โอ้ยเปลี่ยนเป็นช่างแล้วนะคะนี่
ลุงพันธุ์เจ้าอยากได้ล็อกแบบไหน
อืม
เอาล็อกแบบสูงหรือว่าแบบพอดี
เอาตรงกลาง
หรือว่าตรงนี้
ประตูแบบนี้ต้องเอาตรงกลาง
เดี๋ยวจะฟ้าดันแห้งเด้อมันสิหักเด้อ
อ๋อ อันนี้คืออันนี้บอก
ล็อกล็อกก่อน
อืม
โอ้โห
เหลือสองอันพอดีโอเค
บ้านลุงพันธุ์
ข้างล่างใหญ่
ขึ้นโครงหลังคาแล้ว
ข้างล่างเนาะ โอเค
ตอนนี้ก็ทำ
ฝาผนังก็ก่ออิฐบล็อก
ก่อบล็อกจะเสร็จแล้วนะคะนี่ก็เหลือประตูนะคะนี่
เป็น เหลืออยู่ข้างนี้ ข้างนี้
ตะวันก็ส่องมาทางนี้พอดีเลยนะ ไม่ได้ถ่ายช่างดำ
อะไร
ทำไมไม่ถ่ายล่ะ ถ่ายเยอะแล้วใช่ไหม
ไม่เยอะแล้ว ถ่ายจะให้เขาเห็นดูหลายเขาจะเบื่อ
มีการแบบนี้ด้วยเหรอ เพิ่งเคยได้ยิน
ก่อนแล้วนะคะ
เป็นไงไทยบ้านนอก
เยสีเยสีเขาจะ
ครับ
จะได้นอนบ้านสุดหรูแล้ว
เบื่อ
ครับ
ไม่ต้องนอนเต็นท์แล้วจะได้นอนบ้านหรูแล้ว อืมอืมช่างโอ้นะคะ ช่างโอ้นะคะนั่นเห็นไหมคะ
สวยแก้ว
แจ๋ว
เจียว <laughs> ตอนนี้ก็จะไลฟ์สดแล้วนะครับ
อย่าฟ้าวไร
อะไรอะไรยังไม่ถึงเวลา
อย่างเดียวนะคะ
ยังไม่ถึงอะไร
มาอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
ก่ออิฐ
เดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวก็เสร็จบานประตูแล้วก็ จัดการเลยปิดข้างหน้าเลย
ปิดไม่ให้ใครออก
<laughs> ไม่ให้ไทย
ไม่ให้โอ้ออกเลยใช่ไหม
ไม่ให้ไทยบ้านนอกออกว่าติด
เออเออ
เออ
ปิดประตูตีแมว
ก็มีช่างดำช่วยทำอยู่ตอนนี้นะคะกับช่างโอ้นะ
โอ้ไม่ช่วยช่างใหญ่มันทำคนเดียวช่างโอ้มันทำคนเดียว
ไอ้ช่างโอ้ทำคนเดียว
ตอนนี้ช่างโอ้เขาเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ
<laughs> ผมแค่มาดู
ไม่ว่าจะ
เขามีหลายอาชีพจังช่างโอ้นะคะ
จับมีดหยิบอะไร
ครับ
ก็ยังดีเนาะ
มีอาชีพเยอะ
ช่วยกันทำกับลุงพันธุ์ สามคนนะคะ ติดประตูอยู่นะคะตอนนี้บานประตู บานหน้ ค่อยทำไปเดี๋ยวก็เสร็จนะคะ
ตอนนี้ก็ใส่กลอนประตูนะคะ
ลงราคาได้เลย
แล้วก็ใส่ที่จับนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างโอกำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะนี่
กำลังใกล้จะขังพี่ไทยบ้านนอกไว้แล้ว
ไทยบ้านนอกก็จะไม่ได้ออกบ้านแล้วนะ
กำลังขังเข้าเรื่อยๆแล้ว
อ่าจะไม่ได้ออกจากบ้านแล้วนะคะ
สวยแจ๋ว
ล็อกได้หรือยังอ่ะลองลองล็อกซีเลื่อนเลย
เออเดี๋ยวอย่าอย่าผลักแรงมันไม่มีตัวตัวตัวดันตัวข้างนอกนี่จะเชื่อมใส่อยู่
อ่ะอ่ะ
จะเอ
จ้าเอ โผล่ออกมาจ้าเอได้เลย
ลอย
อือฮึ
ปิดจ็อบทุกคนแก้ว
เยี่ยม
เสร็จแล้วหนึ่งตัว
หา
เรียบร้อยนะฮะ
โอ้ง่ายเหลือเกินนะคะ
ใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีนะฮะในการติดตั้งนะกับช่างดำนะเพราะว่างัด งัดแล้วงัดอีกเยอะเมื่อกี้ แจ๋วเลยนะครับนี่
เดี๋ยว
ได้ติดตั้งประตูเรียบร้อยแล้วนะฮะบ้านลุงพันธุ์นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ฝากเป็นคลิปเลย
ล็อกไว้ซะก่อนพี่ไทยเป็นบ่ท่านก็เปิดอ้าไว้สะพุ่นแหละ เอาเอากระสอบปูนในดันไว้เอากระสอบปูนดันไว้บ่ให้เขาเจ้ามาเปิดเล่น
ล็อกไว้อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
มันสิห้าง สิห้างก้อนมัน
เดี๋ยว
ก้อนแล้ว
เดี๋ยวเอาอีบ็อกมาตั้งไว้อ่ะ
ครับ
ตั้งหลายมันก็สิหยามอาหันหันเอาวางค่อยๆไม่ต้องไปพิงมัน
นะ อืม เพราะว่ามันมันเป็นประตูพลาสติกแหละโอ้ย
มันเป็นพลาสติกมันจะโค้งนะ
อืม ขนาดไอ้นั่นผมยังไม่ใส่เลยไอ้
ถ้าไปดันแรงๆอ่ะ เพราะมันกันฝนเวลาฝนสาดมันไม่ผุไง
บะ ครับ
อืม เห็นไหม
ต่อไปทำอะไรอีก
ต่อไป
ลุงคะ
ก็
ทำอะไรอีก
ก็จะขังลุงพันธุ์ไว้ตรงนี้เนี่ย
ไทยบ้านนอก ขังลุงพันธุ์ไว้เหรอ แล้วลุงพันธุ์จะออกยังไงอ่ะ
เนี่ย
พันลุงพันธุ์
ออกข้างหลังบ้าน
โอ้โห เยอะ
เพราะว่าหน้าบ้านหน้าบ้านนี่สวยหรูข้างหลังนี่เปิดอ้าซ่าไว้
เหลือเกิน อืม อ๋อ ปิด ปิดแต่หน้าบ้านหลังบ้านเปิดไว้ก่อนใช่ไหม
นี่ครับนี่จะเปิดไว้แบบนี้หน้าบ้านนี่ต้องสวยหรูซะก่อนเออ
อ๋อ หลังบ้านก็ปล่อยไว้งั้นนะนะ
เออ รับลม
เอาไว้รับลม อ๋อ ไม่ต้องใช้พัดลมเลย ดีไหมไทยบ้านนอก
อ๋อ
อืม ครับอย่างเดียวเลย
จะก่อไปด้านหน้าใช่ไหมเนี่ยจะจะทำข้างหน้าก่อน
ครับ อย่างเดียวเลย
ต่อไปก็ทำไปข้างหลังเรื่อย
อือหือ มาอัปเดตบ้านไทยบ้านนอกนะคะ
ครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวก็รู้
ๆเดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเออเดี๋ยวก็รู้นะครับ
นี่จะทำต่อไหมหรือว่าหยุดแล้ว
ก็ก็ก็จะต่อ
อืม
ต่อเพราะว่ามันก่อแป๊บเดียวเอง
อ๋อจะก่ออิฐต่อเลยใช่ไหม
ครับจะจะก่อแล้วก็จะใส่บานหน้าบานบานหน้าต่างเลย
อ๋อ นี่ก่อก่อตรงนี้
อืม
อ๋อ
บานหน้าต่าง
ช่างโอก็เป็นช่างแบบเต็มตัวขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะช่างโอเนี่ย
แล้วก่อก่อก่อ
ใช
เดี๋ยว่ก็จะแสดงสดให้ เอฟ ซี ดูแล้วก็นายช่างใหญ่เขาจะมาคุมงาน
จะไลฟ์สดขายผ้าเหรอ
อืม แสดงสดให้ดูเลยเหรอ
ครับ ไม่ไม่เอาคลิปครับ เอาสดอย่างเดียว
เอาสดอย่างเดียว
แสดงสดครับตอนเย็น
แสดงสด เดี๋ยวจะมาดูแสดงสด
เออ เดี๋ยว เออโอ้ขี้ดินน่ะ มืดแต่แรงเนาะ
เอาไว้ก่อนก็ได้
อืม
อืม
ไม่ยากหรอก
ในที่สุดก็ช่วยกันเสร็จแล้วช่างดำด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดวงกบประตู บ้านลุงพันธุ์
อืม
กว้างมาก
แอบดูสองสาวคุยกันนะคะ
เอาเอาไว้
นี่นะคะ
เตรียมก่อนเมื่อค่อยคิด
แอบดูสองสาวคุยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ
แต่ก็ให้ได้สั่นระดับใดระดับเดียวกันบอก
งานรออยู่เยอะ
ต่างๆระดับเดียวกัน
ห้องน้ำ แป๊บเดียว
แอบดูสามสาวคุยกัน
ตอนนั้นนะพี่เจนวาง
มันเลี้ยวที่ไหนมันช่วงน้อย
ใช่ แล้วตัวนี้ยังไม่เห็นเลย
อันนี้วัดบ้าน
เนี่ย
เป็นหน้าต่าง
สวยมากเลย
พี่เจนเข้าไปดูข้างใน
ชอบชอบยังเลยเพิ่งจะเห็นข้างนอกเนี่ยแค่นี้ก็ว้าว
จัดสรรเลย
ว้าวแล้ว
แค่แค่เห็นแค่ภายนอกก็ว้าวแล้วเนาะ
ว้าวแบบแบบลายเป็นธรรมชาติอ่ะไม่เคยเห็นแบบนี้ไงมีแต่คนเขาเอากระเบื้องสีมาประดับแบบนี้ไง
จัดสรร
สีนั้นสีนี้
ดูสาวๆคุยกันนะคะนี่
คือเข้ากับสไตล์บ้านทุ่งเรามากเลยนะสไตล์บ้านนาอ่าพูดใหม่นะคะ
ง่าย
ดูนะคะลายนะคะ
ง่าย
ลายแบบ
เพราะว่า
ใช้ใช้เกียงปาดเอาเลยนะคะ
เพราะว่าทางผิดที่ได้
ดาวเรืองทุ่งนาลุงพล
ถูกนะคะว่าเขาเรียกอะไร แต่เห็นแล้วก็รู้สึกว่า
เอาอะไรเหรอ สามสาวนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่มีใครมั่งดูเอานะคะนี่ นี่นี่นะคะ ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นห้องน้ำป้านะคะ ตื่นเต้นห้องน้ำเรือนไทยนะคะนี่ นี่เห็นไหม
เลยเพราะว่ามันสวยสุดยอด
ใครที่ผ่านมานี่ถึงกับต้องแบบสะดุดตา
นี่ที่ไม่ได้สะดุดสะดุดตาที่สุด อ่าง อ่างล้างหน้า ตรงนี้แหละนี่ กระจกแล้วก็ประตู
อัปเดตห้องน้ำสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ